ภาพล่าสุดน้องอเล็กลูกชายบุ๋มปนัดดาโตขึ้นมากซูมชัดๆว่าเหมือนใครค่ะสำหรับภาพล่าสุดของน้องอเล็กวัย9เดือน ลูกชายบุ๋มปนัดดากับก๊อตดูชัดๆว่าเหมือนใครค่ะ งานนี้แฟนๆเขาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ไม่ว่าลูกพ่อชัดๆค่ะ แม่หล่อมากๆ เหมือนคุณพ่อมากกว่า ซึ่งเป็นคุณแม่สายสตรองสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างบุ๋มปนัดดาภรรยาคนเก่งของก๊อตอาทิตย์ ที่ในตอนนี้ทุ่มเทให้กับการเลี้ยงดูลูกชายอย่างน้องอเล็กค่ะ แถมเรื่องงานก็ไม่แผ่วเดินสายงานทำแบบรัวๆ แทบไม่ได้หยุดไม่ได้พักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรรายการต่างๆ แขกรับเชิญอีกเพียบทั้งเก่งทั้งสตรองจริงๆค่ะ ล่าสุดแม่บุ๋มได้ออกมา เผยภาพครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมร่วมเฟรมอยู่กับสามีและน้องอเล็กวัย9เดือนกำลังยืนโพสท่าสวยหล่อให้กับกล้องบอกได้เลยว่าหนุ่มน้อยหล่อมากๆค่ะ ใช้แววความเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวจิ๋วไม่ไหวมองมุมไหนก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมดค่ะ